ชัยวัฒน์กัดไม่ปล่อย เอาผิดขบวนการเจ้าหน้าที่รัฐฮุบป่าทับลาน พบโยงกลุ่มเอื้อ 13 นายทุน ครอบครองสปก.600 ไร่
ถ้าดูว่า บริเวณที่รักจังฟาร์มเนี่ยก่อสร้างครั้งแรกจากปี 55 เนี่ย มีสิ่งปลูกสร้างไม่กี่รายการ นะครับผมไปจับ 660 เพิ่มไปอีกประมาณ 10 กว่ารายการ แต่ปัจจุบันนี้ยังสร้างเพิ่มเติมดูนะครับนี่คือราษฎร ของรักจังฟาร์มนี่11 ไร่ 11 ไร่ นะครับในส่วนของรักจังฟาร์มก็จะมีพื้นที่ที่เขาใช้ประโยชน์แล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่เกิดขึ้นเนี่ยเยอะมาก นะครับเยอะมากอันนี้เห็นไหมครับว่าเป็นผู้ยากไร้ยากจนในสิทธิ์ของที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติทับลานหรือไม่ มีการซื้อขายเป็นมือมีการถูกดำเนินคดี ในเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นที่เราให้เห็นว่าโครงการของรักจังฟาร์มเนี่ยมันไม่ใช่ ปกติของคนทั่วไปนะครับของเกษตรกร
ชัยวัฒน์ยื่นเอกสารหลักฐานให้รองเต่า พิจารณาเอาผิดกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐลักลอบออกโฉนดที่ดินสปก.ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานเผยเชื่อมโยงกับบิ๊กสปก.โคราชทำเป็นขบวนการประมาณ 14-15 คน โดยหนึ่งในนั้นพบมีหน้าที่เป็นรองเลขาธิการสปก.และมีความเชื่อมโยงกับกรณีที่ก่อนหน้านี้ปมเจ้าหน้าที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.จับกุมนายอัครเดชซึ่งออกเอกสารสิทธิ์ให้ 13 นอมินีครอบครองที่ดินสปก.โคราชกว่า 600 ไร่เพื่อรองรับน้ำเสียของนายทุนรวมถึงกลุ่มผู้ชงเรื่องสังกัดสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินอีกด้วยมั่นใจ 1 เดือนสามารถเอาผิดได้เมื่อเวลา 11:30 น.วันที่ 25 กรกฎาคม 67 ที่ชั้น 16 อาคารพิทักษ์สันติกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือบชก.พหลโยธินจตุจักรกทม.นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนำเอกสารราชการเรื่องการออกเอกสารสิทธิที่ดินสปก.ภาพถ่ายทางอากาศและรายละเอียดการออกโฉนดที่ดินมามอบให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือรองผบชก.เพื่อดำเนินการตรวจสอบและขยายผลเอาผิดกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าไปลักลอบออกโฉนดที่ดินเพื่อใช้ทำประโยชน์ในการประกอบธุรกิจซึ่งผิดวัตถุประสงค์ภายในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานนายชัยวัฒน์เปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ตัวเองและคณะได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพื้นที่พบข้อมูลว่ามีการออกเอกสารสิทธิมิชอบ2แห่งในอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาโดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่เขตป่าสงวนอุทยานแห่งชาติทับลานแต่กลับพบว่ามีความพยายามจากเจ้าหน้าที่รัฐจังหวัดนครราชสีมาในการออกเอกสารสิทธิ์เป็นที่ดินสปก.
ทั้งที่ไม่ได้อยู่ในแนวเขตที่สามารถกระทำได้จึงได้มีการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อนำมาปรึกษากับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสำหรับนำข้อมูลมาพิจารณาเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐสังกัดสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาหรือสปก.นครราชสีมาประมาณ 14-15 คนโดยหนึ่งในนั้นพบมีหน้าที่เป็นรองเลขาธิการสปก.และมีความเชื่อมโยงกับกรณีที่ก่อนหน้านี้กรมเจ้าหน้าที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.จับกุมนายอัครเดชซึ่งออกเอกสารสิทธิ์ให้ 13 นอมินีครอบครองที่ดินสปก.โคราชกว่า 600 ไร่เพื่อรองรับน้ำเสียของนายทุนรวมถึงกลุ่มผู้ชงเรื่องสังกัดสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินอีกด้วยเบื้องต้นคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ1 เดือนจึงจะสามารถแจ้งดำเนินคดีเอาผิดกลุ่มบุคคลเหล่านี้ในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำจัดการรักษาทรัพย์ใดๆรวมกันใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตด้านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือรองผบชก.กล่าวว่าหลังได้รับข้อมูลดังกล่าวแล้วเสนอผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือบชก.ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาติดตามการทำงานโดยจะมีเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และกรมป่าไม้เข้ามาร่วมด้วยอีกทั้งจะมีการนำข้อมูลชุดที่ได้เปรียบเทียบกับข้อมูลที่นายธนดลสุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษาด้านกฎหมายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีอยู่ซึ่งเป็นข้อมูลเชิงลึกเพื่อนำไปประกอบการพิจารณาเอาผิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้องต่อไปด้านนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรเปิดเผยกับสื่อจากข่าวว่าอดีตเจ้าหน้าที่สปก.โคราชออกเอกสารสปก. 4-01 ให้กับบุคคล2รายประกอบด้วยนางสาวฐิติวรรณีกันหามาลาเนื้อที่ 11 ไร่เศษเมื่อปี 2562 และนายปณิธานโจเจริญเนื้อที่ 21 ไร่เศษเมื่อปี 2565 ซึ่งอยู่นอกเขตปฏิรูปที่ดินตามพระราชกฤษฎีกาพุทธศักราช 2521 และมีเจตนาที่จะช่วยเหลือสนับสนุนให้ผู้กระทำผิดพ้นความผิดเนื่องจากเป็นแปลงคดีที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้จับกุมดำเนินคดีบุกรุกครอบครองที่ดินในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานไว้เมื่อปี 2555 และปี 2560 โดยมีลักษณะเป็นบ้านพักชื่อรักจังฟาร์มและรีสอร์ทชื่อไร่วงปักษา จึงได้มีคำสั่งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวออกจากอุทยานแห่งชาติทับลานทำให้ผู้กระทำผิดยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง
ซึ่งคดีนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุด
นายชัยวัฒน์กล่าวกับผู้สื่อข่าวอีกว่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้ไม่ได้มีเพียงเท่านี้เพราะจริงๆแล้วมีมากกว่านี้นะครับไม่มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการดังกล่าวซ้ำยังเป็นการทำผิดกฎหมายโดยการใช้อำนาจโดยมิชอบและเว้นการปฏิบัติหน้าที่และช่วยเหลือผู้กระทำผิดให้พ้นโทษอย่างชัดเจนนายชัยวัฒน์เปิดใจถึงเหตุที่ตนเดินทางมายื่นเอาผิดต่อกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐดังกล่าวที่บก.ปปป.ว่าด้วยชื่อเสียงและผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ของรองเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วทำให้ตนเชื่อมั่นประกอบกับหลักฐานที่ตนนำมาในวันนี้มั่นใจว่าเพียงพอที่จะเอาผิดต่อผู้กระทำความผิดดังกล่าวได้สืบจากข่าวรายงาน
นะครับเนี่ยใหญ่ขนาดนี้ ครับ บริเวณข้างๆเนี่ยเราดำเนินคดีหมดแล้วครับอย่างโครงการติดต่อกันเนี่ย เราก็ดำเนินคดีหมดแต่ว่าโครงการนี้ สามารถออกใบสปก.401 ปี 62 ได้เนี่ยก็ถือว่าเขาก็ไม่ได้ธรรมดา นะครับไม่ได้ธรรมดาต้องไว้ใจ นะครับส่วนหนึ่งการทำงานต้องไว้ใจข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่สองเนี่ยผมเชื่อมือพี่ทีมงานของปปป.โดยการนำของพี่เต่า แล้วก็เราก็เชื่อมั่นในหลักฐานที่เรามี เพราะฉะนั้นหลักฐานที่เรามีเนี่ยพอเพียง ในการสืบค้นผมเชื่อมืออยู่แล้วว่า เดี๋ยวท่านก็ไปประสานท่านกับท่านณดล
แน่นอน
ท่านณดลก็จะสามารถค้นเอกสารเชิงลึกได้อีก
ใช่
นะครับ
เดี๋ยวเราร่วมมือกับกระทรวงเกษตรนะ ท่าน ไม่เคยปฏิเสธตรงนี้เลยนะครับเราให้ความร่วมมือ 100% ครับทำไมเราถึงต้องมีเฟส1เฟส2ก็เพราะว่า เราต้องการพยานหลักฐานเพื่อให้ไปถึงกับ นายทุน นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราต้องเข้าค้นเข้าอะไรเพื่อที่จะเดินต่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็คงมีวิธีการในการที่จะแสวงหาหลักฐาน นะเพื่อที่จะดำเนินงานกับกลุ่มนายทุนนะครับ เรามองว่า มันผิดเพี้ยน ถ้าสปก.หรือเจ้าที่ของรัฐเนี่ย ยังไป มองถึงผลประโยชน์แล้วก็ไป เอารัดเอาเปรียบเกษตรกรนะครับ
เปิดภาพโดรน
ก็ให้ไว้ใจหน่วยงานนี้นะครับเราจะทำตรงไปอย่างตรงมาแล้วเราจะ ช่วยสนับสนุนนะครับหน่วยงานต่างๆที่นำข้อมูลมา เราก็จะช่วยดำเนินการ
รักจังฟาร์ม
นะครับ